นี่
Bass in your face.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และตอนนี้ก็อยู่กับป้าสุนะคะ ป้าสุกำลังพาท่านผู้ชมมาดูนะเขาคาดหอยตลับนะคะท่านผู้ชม หรือว่าหอยขาว ได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ไปค่ะ ตามน้าเขาต่อเขาเจอแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ นี่นะคะท่านผู้ชม ว้ายตัวใหญ่มาก เห็นไหม โอ้ ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย เต็มมือเลย นี่ อาศัยให้นะเขาปั๊บ บทจะเจอเจอเฉย นี่นะเขาคาดไปเรื่อย เจออีกแล้วนะ โอ้โห ติดกันเลยนะท่านผู้ชม สนุกเลยทีนี้นะคาด เดี๋ยวป้าสุเก็บ <laughs> มีลูกมือเก็บหอยแล้วนะนะ วันนี้แดดไม่ร้อนนะแดดกำลังดี นี่หอยยังอยู่ในมือป้าสุอยู่เลย เดี๋ยวไปล้างน้ำให้ดู โอ้นี่ เอ้าเจออีกแล้ว โอ้โห ตัวนี้ไม่ธรรมดา นี่เทียบกับตัวตะกี้นี้ ล้างน้ำล้างน้ำ โอ้โห ดูสิ เทียบกับตัวตะกี้นี้นะคะ โอ้ย ใหญ่กว่ากันเท่านึงอ่ะ นี่ได้อีกแล้ว แหมนะ หนูนี่ หนูลื่นนะโชคดีเนี่ย <laughs> หนูโชคดีที่ได้ช่วยนะเก็บ นี่เดี๋ยวไปใส่นี่ให้นะคะ ปั๊บ ได้อีกแล้วนะ นี่ โอ้ย เก็บตามไม่ทันเลย โอ้ได้อีกแล้วนะ เก็บตามไม่ทัน โอ้โห ล้างล้างล้าง นั่น ฮะ น้ำขึ้น ทำไงดีอะ เราต้องหนีแล้วใช่ไหม นี่ได้อีกแล้ว โอ้ย นี่3ตัวแล้วนะ โอ้ ประสุเก็บตามไม่ทันเลย คุณน้าเขาเร็วมาก โอ้ หมุนมาทางนี้อีกแล้ว นี่ นี่ได้อีกแล้ว จ้าจ้า นั่นได้อีกแล้ว โอ้โห สองตัว ไหน อุ้ยสองตัวนะคะท่านผู้ชม นี่นี่นี่ หนึ่งตัว สองตัว หอยเป็นกองเลย เดี๋ยว เก็บเอาไปให้น้าเขาก่อน เต็มมือ โห นี่ ใส่ไว้ เร็วมาก ไวมากนะคะท่านผู้ชม นี่ มือคาดหอยมือวานดับหนึ่งของเรานะคะเจออีกแล้ว โอ้โห เอ้ย เก็บตามไม่ทัน โอ้โห ตรงนั้นน่าจะชุม เราก็ เล่นตรงนั้นก่อนเลย คาดในน้ำก็ได้ไม่ได้ คือคาดในน้ำก็ได้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าจะช้านะคะ พูดนะเขาเร็วมาก โอ้โห สุดยอด ประตูตามเก็บไม่ทันเลยอ่ะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ โอ้ยจะได้ยินเสียงประตูหอบนะ ตามนะเขาไม่ทัน อ้าวเหมือนจะได้ยินเสียงแก๊ก นี่ไง นี่เห็นไหมในน้ำนี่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  นี่ โอ้โห คือในน้ำก็สามารถคาดได้นะคะท่านผู้ชม ก็จะอาศัยความชำนาญของน้าเขานะคะ เวลาเจอตัวหอยตลับ มันก็จะดังแก๊กขึ้นมา เราก็จะรู้นะคะว่าได้หอยแล้ว นี่ ตัวใหญ่มากดูดิ โอ้โห นี่แล้วยิ่งเป็นหอยฤดูนี้นะ ต้องอวบต้องอ้วนทั้งใหญ่ เนื้อแน่น เนื้อหอยเต็มฝา เนื้อหวาน ผัดน้ำพริกเผาใส่ใบ โหระพานี่สุดยอด นี่ฮะ เจออีกแล้วนะคะ โอ้โห นี่ สี่ตัว โอ้ยเก็บตามไม่ทันเลยอะ น้าบอกมีคนมาช่วยเก็บดีเลย น้าเขาคาดอย่างเดียวเลย speed เครื่องเต็มเลยเกียร์5เลยนะ <laughs> โอ้ยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าสุด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชม นี่เจออีกแล้ว ว้าว นี่ ป้าสุก็จะพามาดูพี่ๆนะอาเขา หาของทะเลกันยังไง เป็นวิถีชีวิตพื้นบ้านเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านของคนระยองเรานะคะ อยู่กับธรรมชาติ นี่ โอ้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ โอ้โหหน้าเขาเร็วมากนะคะท่านผู้ชม นี่นะเขารู้เลยนะว่าไม่ดังแต่ป้าสุเอามือมาควานหาหอยแล้ว <laughs> โอ้โห คือตั้งแต่ป้าสุตั้งกล้องมาเนี่ย เก็บไม่หยุดเลย โอ้ ย้ายขึ้นมาบนบกมั่งนะคะ เสียงแก๊กนะคะท่านผู้ชม นี่ โอ้โห นี่ไปล้างน้ำ น้ำก็ไล่หลังมานะคะท่านผู้ชม นี่ ไป ตามน้าเขาต่อ สนุกเลย นี่ได้อีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย น้า นี่มันหอยยักษ์ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากๆเดี๋ยวไปล้างน้ำให้ดู โอ้โห นี่อยู่มานานนะคะอยู่มาจนมีเกียงขึ้นเลยเห็นไหมเนี่ย นี่ว่าอีตัวลายใหญ่แล้วนะ เจอตัวขาวเข้าไปถึงก็ อึ้ง โอ้โห ใหญ่มาก ตามเก็บของน้าเขาไม่ทันเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ย สนุกนะคะ มาถึงทะเลระยองทั้งที ก็มาหาพี่ๆนะอาเขาได้นะคะ มาช่วยเขาเก็บหอย มาดูว่าเขาทำกันยังไง หรือว่าจะซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านก็ได้นะคะ เหนื่อยไหมคะนะ เหนื่อยนะคะ
อย่างเงี้ยน้ำเนี่ยเหนื่อย
เล่นกันน้ำนี่ขนาดป้าสุเดินตัวเปล่ายังหอบนะคะท่านผู้ชม โอ้โห อ้าวเสียงแก๊กนะคะ นี่ ตัวโตมาก สนุกนะคะท่านผู้ชม ความสนุกก็คือเราก็ได้ลุ้นไปกับน้าๆเขานะคะ นี่นะคะ ก็จะสามารถซื้อติดไม้ติดมือได้กลับไปบ้านได้ใช่ไหมคะนะ ถ้าไซส์นี้จะขายอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ส่งมาโลร้อยส่งคนนู้นนะเงิน
น้าเขาจะส่งกิโลละ100 บาทนะคะ นี่ได้อีกแล้ว โอ้ยขากล้องหล่น ก็จะมีร้านอาหารมารับซื้อถึงที่ถึงหน้าหาดนะคะท่านผู้ชม หรือว่าท่านผู้ชมก็สามารถ ซื้อกับน้าเขาได้นะคะ นี่ สวย คือน้าเขาเร็วมากเลย นี่เหมือนจะได้ ใช่ไหม ใช่นะคะท่านผู้ชมนี่นะ อุ้ยนี่อีกตัวหนึ่งแล้ว2 ตัว โอ้ เดี๋ยวไปล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วนี่เปลือกเขาจะใสกิ๊กเลยนะ นี่ เขาก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะคะท่านผู้ชม นะเขาจะทำการคาดไปคาดมาวนเวียนอยู่ตามเนี้ย โอ้โห เนี่ยยังอยู่ในมือประสู2 ตัวนะ วนไปวนมาอยู่ตามเนี้ย ช่วยนะเขาเก็บหอยตลับ โอ้โหนี่ดังแก๊ก โอ้โห หาดนี้หอยตัวใหญ่มาก ฮะ ก็จะเป็นหน้าหาดรอยต่อติดต่อกันนะคะ ส่วนโน่นเห็นไกลๆด้วยไหมคะนั่นเป็นสะพานนะคะ นี่ โอ้โหหอยขาว หอยตลับ เต็มมือเลย3ตัวเนี่ย นี่หอยให้นาเขา เร็วมาก ดูจอดูจอ เวลาเขาอยู่เนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มๆเลยครับท่านผู้ชม นะก็ลากไปลากมา เราก็บอกไม่ได้แล้วนะคะว่าเขาอยู่ตรงไหนเราก็ลากไปเรื่อย แต่ถ้าเราเจอแล้วเราก็จะสามารถรู้ได้นะคะว่าเขาจะ อยู่กันเป็นกลุ่มๆชุดๆไม่ไกลจากกันเท่าไหร่นะคะ และที่สำคัญตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าทุกคลิปที่ป้าสุเคยทำเลยนะ คลิปนี้ขอบอก นาเขาก็พักนะคะ นี่ หอยเยอะมาก นี่นะเขาได้อีกแล้วนะ เห็นไหมคะ ได้อีกแล้ว น้าไวมากเลยอะ แต่คุณอาบอกว่าแล้วแต่ใครถนัดนะคะใครอยากจับปูม้าก็จับ ใครอยากคาดหอยก็คาด ใครอยากส่องกุ้งก็ส่อง ใครชอบตกปลาก็ตก นี่นะคะแล้วแต่ใครจะถนัดใช่ไหมคะ เยี่ยมเลย และสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลาท่านผู้ชมไปกับป้าสุนะคะ บ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ เย้